เป็น บริเวณคยาศีสะ สถานที่แสดงอาทิตตปริยายสูตร ที่มีพระอรหันต์ 1,003 รูปว่าไว้อย่างนั้นนะครับตามพระไตรปิฎกว่าไว้ สำเร็จอรหันต์มี ได้บวช ในสถานที่ตรงนี้ ถือว่า เราได้ มาสัมผัส ได้มา บูชาสักการะ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ที่ควรที่จะมา รับ บุญกุศล อากาศเย็นสบายที่คยาศีสะ ส่วนข้างบนนั้นก็เป็นพรหมโยนีแต่เราไม่ได้ขึ้นไป มัน นี่เป็นส่วนของพุทธศาสนาหรือว่าที่ แสดง อาทิตตปริยายสูตร ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ เราที่ควรที่จะมา รู้มาเห็นมาเข้าใจ ในส่วนที่จะได้รับรู้ในธรรมะ ก็ถือว่า เป็นบุญที่ ได้เข้ามาสัมผัส อันนั้นก็ เป็นสถานที่ดับไฟแห่งราคะดับไฟแห่งโทสะ ดับไฟแห่งโมหะพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าใครดับไฟ แห่งราคะดับไฟแห่งโมหะ โทสะได้ก็สามารถที่จะ รู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมะของพุทธเจ้าได้ นั้นก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ เมื่อเราดับไฟสามกองนี้ได้เราก็ได้บรรลุธรรมได้เห็นแจ้งเห็นจริง ตามที่พระองค์ได้แสดง ก็มี อยู่ที่บุญวาสนาบารมีที่ เราควรที่จะทำควรที่จะสร้าง ให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเราไม่ทำเราไม่สร้างมันก็ ไม่ได้ รับ ก็ให้ทุกท่านได้ ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจทำ ตามหลักคำสั่งคำสอนของพุทธเจ้า เราก็จะได้ รู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งที่ ควรละควรปล่อยวาง นี่ก็เป็นส่วน ที่สำคัญ แล้วก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้นในสถานที่ตรงนี้ 1,003 รูปที่แสดงอทิตตปริยายสูตร หรือว่าเป็น บรรยากาศ ธรรมชาติที่มีความ บริสุทธิ์แล้วก็สวยงาม ที่ นี่ก็ มาก็ มีองค์เดียวครับ ถือว่าไม่มีใคร มา ถือว่าเหมาะครับเหมาะในการที่เราจะ ขึ้นมาปฏิบัติธรรม ก็ เย็นสบาย เย็นสบาย ในสถานที่ใน สปายะ ส่วน ที่เขาพรหมโยนีหรือว่าขยาศีรษะ เขาขยาศีรษะ เย็นสบาย เป็นส่วน สำคัญสวยงาม บนสถานที่แห่งนี้ครับ อากาศดี ดีมาก บน ยาศีรษะ